ก็
คิดเงินด้วยนะ ติดติดหรือยัง โอเค อืม อ่ะทำไมมันไม่ติดติดล่ะ เท่าไหร่คะ
ห้าติกา
อ่าเอาไปเอาตังไป โอเค
เอาเอา
อ่า ทอนด้วยนะครับ
จู
ตังทอนนะครับ โอเค อ้าวห้าสิบบาท
จู
อ้าวแล้ว orange ล่ะคะ orange orange สีอะไร orange
อันนี้เหรอ
orange สีอะไรลูกสี
อันนี้เหรอ
อ่า สีส้มไงครับ อ้าว สีส้มอันเท่าไหร่ อ้าว เท่าไหร่ล่ะ
นาฬิกา
อ้าว ตังไป เอาคันเดียวครับ ไม่ต้องเหมา เอาคันเดียว อ่าแบงค์ร้อยทอนมาด้วย โอเค
อากาศยังไงอยู่จ้าก่อนลงงาน
อ๋อเหรอ เอาไปเล่นได้เลยใช่ไหมครับ ล้อหลุดไหม
ใช่
เหรอ เขามี
ให้ดู
ไม่หลุด มันดีไหม
นาฬิกา
มันดีมากเลย มันเป็นรถอะไรครับ
ทางเกณฑ์โลกาบะ
มันเป็นรถกระบะ อ๋อ เขาขาย
ทางเกณฑ์โลกาบะ
อ๋อ มันมี
ที่อันเนี้ยอันเนี้ย
เหรอ โอ้โห เนี่ยเหลือ
เกณฑ์ตรงกลาง
อ๋อ เล่นสงกรานต์ด้วย อ๋อ รถกระบะเล่นสงกรานต์ โอเค โห แล้วเนี่ยเหลือต้องสองคัน ขายอีกไหม ขายอีกไหมล่ะ
ที่กลางยังกะ
อ่ะ อยากได้ yellow สีเหลืองอ่ะ อยากได้คันสีเหลือง โอเค อ่ะ คิดเงินสิคะ อ่า เท่าไหร่คะ
ถ้ากี่ตากะ
อ๋อ ห้าสิบบาทครับ อ่ะ โอ้โห อันนี้มีเชือกด้วย โอเค อ่ะ ตังไป อ่ะ ทอนด้วยครับ อ่ะ ทอนไม่ครบ เอา เอา คุณรถคุณจะหล่นครับ เก็บให้ดีๆ วางดีๆ อ่ะ วางดีๆครับ โอ้โห จะหมดแล้วเหรอขายอ่ะ
โอ้ย
อือหือ
งานเราแข็งนะก็กินตังกันนะ
อ๋อ เหรอ เหรอ โอเค อันนี้เขาเรียกรถอะไรครับ รถอะไร รถตาม
ก็ตังค์นูน
รถ อ๋อ อันนี้รถตำรวจ
ตา
เนี่ย เนี่ยรถตำรวจ
ก็เจียงหวัดดัง
อ๋อเหรอ รถคันไหนเล่นสงกรานต์
ก็ตาตา
รถกระบะเล่นสงกรานต์ โอ้โห ขายรถกระบะเล่นสงกรานต์เลย
ก็น้องก็น้องยี่ก่อนดังงู
อ้าว อย่างนั้นเหลือแค่นั้นปิดร้านได้แล้วนะนะ อ่ะ โอเค บ๊ายบายครับ โอ้โห ขอบคุณนะครับ ขายของเก่งมาก โอเค อืม